สวัสดีครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมานะครับ อันนี้สาธิตการใช้จานตอนะครับ จานตอตัวนี้นะครับ อยากได้หน้าไหนนะครับ เอาหน้านั้นหันออกรอบวงนะครับ ตอกลางนะครับ รอบวงนี้นะครับ ได้เฉพาะหน้าสี่นะครับ อันนี้คือของแท้ที่ถูกต้องคือต้องเฉพาะหน้าสี่นะครับ บอกว่าหน้าลายแล้วไม่ใช่จะเป็นอย่างอื่นนะครับ โอเค เริ่มต้นจากอันนี้นะครับ สมมติวางไป เห็นไหมครับ เอี่ยวครับ สมมติเรามาวางรอบวงอันนี้หันหกออกรอบวงนะครับ นี่ครับก็จะเป็นหกนะครับ มันจะได้หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ด้านเนี่ยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ รูปมันก็จะพลิกอย่างนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ ถ้าน้ำหนักมือไม่ได้นะครับ รูปมันก็จะไม่พลิก แต่ถ้าแรงไปก็ นี่นะครับ ถ้าได้จังหวะมันก็จะพลิก แต่ถ้าไม่ได้จังหวะมันก็จะไปหน้าอื่นนะครับ ซึ่งไม่ตรงกับที่เราต้องการนะครับ ลองหัดเขย่าดูนะครับ อ่า นี่นะครับ นี่นะครับ แต่ถ้าเราได้จังหวะปุ๊บหกขึ้นนะครับ โดยส่วนมากก็คือเขาจะผสมเนี่ยครับ ลูกงานที่แถมมาให้เนี่ยนะครับ นะครับ มันก็คือจะเป็นลูกงานที่เหมือนกับชุดนี้นะครับ มันก็คือลูกวัดดวงนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ นี่นะครับ เวลาเราอยากได้เช่น เราอยากได้หน้าหกหน้าอะไร เราก็เขย่าไปเลยครับ นี่นะครับ เราจะยืนสี่นะครับ มันก็มีโอกาสออกนะครับ อ่า โอเค นะครับ เราอยากได้อะไรก็ เอ่อ สั่งมันได้นะครับ ฝึกเล่นความชำนาญสักครู่หนึ่งก็ใช้ได้แล้วนะครับ โอเค ถ้าใครสนใจตรงนี้ก็ทักเข้ามานะครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง เจริญทรัพย์มหาเฮงครับ อันนี้ที่ร้านมีเฉพาะของแท้นะครับ มีเก็บเงินปลายทางครับผม